อยู่ในป่าเต็งรังนะครับ นี่ฝนเพิ่งตกหนักเมื่อวานเนี่ยเห็ดขึ้นเนี่ย อันนี้เป็นเห็ดไข่ห่าน
สีเหลือง
สีเหลืองหน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยว เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอาโฟกัสเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกินกลางวัน แล้วเราก็มีเห็ดหล่มด้วย อยู่ในนี้แล้ว
เห็ดหล่มได้ด้วย
เห็ดขาวๆ
จริงๆเนี่ยเป็นป่าพวกนี้ป่าเห็ดหมดเลย
เต็มไปหมดเลย ใช่ เดี๋ยวสนุกดี
เดี๋ยวเราก็จะเจอ ใส่ไปแล้ว
โอเค อ่ะ ไป
โอเคค่ะ ไปเลยไปต่อ
นี่เป็นเห็ดไข่ห่านนี้นะครับ มันเริ่มเลย เดี๋ยวเหนือจะเก็บ เดี๋ยวเราจะเอาดินออก เพราะว่า อันนี้เป็นเห็ดไข่ห่าน ใหญ่มาก นี่จริงกินได้ เดี๋ยวเราจะเก็บให้คนอื่นไว้ดูไว้ถ่ายรูปแล้วกัน เห็นไหมมันมีกลมๆตรงนี้ มันแต่ก่อนมันเป็นไข่นี่ มาดูข้างบนเนี่ย จะเงาวาว มันวาวใหญ่มาก อย่างกระถาดพิซซ่า <laughs> เยี่ยมเลย อุดมสมบูรณ์สุดๆ วันนี้เราเดินเส้นวังบัวบานนะครับ ก็เดินจากข้างล่างเลย คือนั่งขึ้นมาถึง ขุนช่างเคี่ยนข้างบนเนี่ย แล้วก็เจอเห็ดหลากหลายเก็บมา เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอากาศมันค่อนข้างอบอ้าวเสร็จแล้วก็ฝนตกหนักเห็ดมันก็เลยขึ้น ปกติเราไม่เคยเห็นเห็ดในเส้นนี้เลย พูดง่ายๆเริ่มมาจากตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเห็ดไข่ห่าน ไข่ห่านสีขาว สีเหลืองนะครับอันนี้อยู่ข้างล่างพวกป่าเต็งรังที่มันเป็นแห้งๆแดงๆแถวนั้นน่ะเราก็จะเจอ นี่พอขึ้นมามีความชื้นมากขึ้น ก็จะมาเจอเห็ดประเภทนี้นี่อันนี้คือเห็ดน้ำหมาก เจอได้แค่ดอกเดียว อันนี้เป็นเห็ดหล่ม ที่เอามาทำน้ำพริกเนี่ย ก็มีกลิ่นหอมหอมมากนะครับ นี่ตัวนี้ก็มาเจอเห็ดประเภทนี้อีกเป็นเพศเขาเรียกเห็ดผึ้งจะข้างล่างเป็นเหมือนรังผึ้ง อย่างเงี้ย อันนี้พวกนี้จะขม ก็พี่วันบอกว่าเดี๋ยวจะลองไปกินที่บ้านดู เพราะว่าพวกผมก็อาจจะไม่คุ้นเคยมันกินได้ไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็จะมีความแปลกประหลาดว่าพวกเรา เนี่ยสมมติอันเนี้ยถ้าเราจับมัน ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนสีเห็นไหมมันจะกลายเป็นสีเขียวเข้มเลย เมื่อมันโดนมันก็จะช้ำง่ายมาก อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเห็ดอะไร น่าจะเป็นเห็ด อะไรเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดตับเต่าอะไรก็ไม่รู้ก็อันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่วันผู้รู้ไปลอง เทสกันดูครับ ดู เยอะแยะเลยประมาณโลหนึ่งเลยมั้ง